รถสวยเหมือนกันนะเนี่ย ว่าไงพ่อ รู้แล้วนะพ่อ หวัดดี ฉันเฟิร์ส เพิ่งมาเป็นพนักงานใหม่ที่เนี่ย
แล้วไงเหรอ ต้องรู้ปะ
พวกฉันก็เป็นพนักงานใหม่เหมือนกัน
พี่โฟน จะไปเสวนากับมันทำไม เราตกลงกันแล้วไง ว่าจะไม่คบกับพวกระดับเดียวกันกับเรา ก็แค่พนักงานใหม่
แต่อย่างน้อยฉันก็ขับรถดีกว่าพวกเธอมาทำงานแล้วกัน นี่ไง รถฉัน
โห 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 นี่รถนายเหรอ เอาเรื่องว่ะ ใช่
นี่รถฉันเอง เป็นไง
ฉันไม่เชื่อ เป็นแค่พนักงานระดับเดียวกันกับพวกเรา จะมีปัญญาขับรถหรูคันเป็นล้านได้ยังไง ไปกันเถอะพี่ ปล่อยให้มันมั่นหน้าต่อไป
ดูนี่ก่อนสิ
โอ้ จริงด้วย เจ๋งสุดๆไปเลยวะเพื่อน
เพื่อนเหรอ
เอ้า ก็เราเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่ด้วยกันไง นี่ไง เราอยู่แผนกการตลาดเหมือนกัน
เราอยู่แผนกเดียวกัน ฉันน่ะโฟน ส่วนเนี่ยเตย
ถ้าพวกเธออยากเป็นเพื่อนกับฉันแล้วก็ พวกเธอต้องเรียกฉันว่า ลูกพี่
มากเกินไปเปล่า
ใจเย็นก่อนเตย ทำดีกับมันไปก็ไม่เสียหาย บางทีมันอาจจะเป็นประธานบริษัทมาลองใจพนักงานใหม่ก็ได้
จริงด้วย ฉันเห็นในหนังสั้นช่อง JPC บ่อยๆ
ได้เลยครับลูกพี่
ได้เลยลูกพี่
อุ้ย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  บริษัทชั้นนำแบบนี้ มีคนนั่งวินมอไซค์มาทำงานด้วยเหรอวะ
นั่นสิลูกพี่ โคตรน่าอายเลยว่ะ
นี่พวกนายเป็นใครเนี่ย บ้าปะเนี่ย ไม่มีการไม่มีงานทำหรือไง
เฮ้ย เดี๋ยวสิ
แหม ปากแซบจังเลยนะ อุ๊ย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  แผนกการตลาดเหมือนพวกเราด้วยอ่ะ ไม่คิดเลยนะว่าพนักงานแผนกเนี้ยจะนั่งวินมาทำงานด้วย
นี่น้องสาว พี่เนี่ยมีรถหรูคันเป็นล้านเลยนะ ดูสิ
เฮ้ยนั่นมันรถฉันนี่
อ้าว สรุปรถใคร
เฮ้ยรถฉันจริงๆด้วยอ่ะ
นี่แกหลอกให้พวกฉันเรียกว่าลูกพี่เหรอฮะ
นี่แกตาบอดหรือไงฮะ แกเห็นอยู่ว่ามันนั่งวินมา ส่วนฉันเนี่ยลงมาจากรถคันนั้น
เออว่ะจริงด้วย
สรุปรถใครอะเตย
รอดูไปก่อน อยู่ข้างคนชนะไว้
นี่นายทำอะไรเนี่ย
เธอออกไปให้ห่างจากรถของฉันเลยนะ
รถของนายงั้นเหรอรถของฉันต่างหาก
นี่เธออย่ามาพูดเพ้อเจ้อเนี่ยมันรถของฉัน ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ดูกุญแจรถ ถ้าไม่เชื่ออีกเนี่ย ดู นี่ไงรถของฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้
ลูกพี่สุดยอดไปเลย
ลูกพี่สุดยอดไปเลย
เป็นไงล่ะ ทีนี้เธอยังจะกล้าบอกอีกไหมว่าเป็นรถของเธอ เห็นเต็มสองตาแล้วนี่ แม่หนู
แต่นี่มันรถของฉัน เอากุญแจรถฉันคืนมา
นี่เธอมีหลักฐานไหมล่ะ มาพูดมั่วๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาจะหาว่าสติไม่ดีนะ
ได้เจ้าหลักฐานใช่ไหม นี่นาย เมื่อวานที่ฉันให้นายเอารถไปซ่อมเนี่ย นายเอารถฉันให้ใครขับฮะ รีบมาหาฉันเดี๋ยวนี้เลย
ทำทรงไปคุยโทรศัพท์ เล่นละครเก่งดีนี่ ทำไมไม่ลองไปเป็นนักแสดงดูล่ะ
นั่นสิ ตอนเนี้ยบริษัท JPC Film ค่ายหนังดีและใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก เขากำลังเปิดรับสมัครนักแสดงอยู่นะ
ไปเถอะ เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงกาแฟพวกเธอสองคนเองอย่าเสียเวลาเลย อ๋อ เกือบลืมไป พี่จะบอกอะไรให้นะน้องพ่อพี่เนี่ย เป็นเลขาท่านประธานที่นี่
เลขาท่านประธาน
เลขาท่านประธาน
ใช่แล้ว ฉันถึงมีรถขับแบบนี้ไง ถ้ามันเป็นรถเธอจริงแล้วก็ ฉันจะยอมลาออก นั่งหอนเป็นหมาอยู่หน้าบริษัทเลย
ฉันด้วยฉันด้วย
ฉันด้วยฉันด้วย
ไปเถอะ เหม็นว่ะ
เหม็นอะไรอะลูกพี่
ก็คงจะเหม็นกลิ่นคนไม่มีตังค์และอยากจะเบ่งอวดรวยไงล่ะ พวกขี้อวดอ่ะ ฉันเห็นมาเยอะแล้ว จบไม่สวยสักรายหรอก
ไปเถอะ เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงกาแฟแก้วละ200ครัวซองร้อนๆที่ร้านเบเกอรี่หรูๆเอาไหม ใครอยู่ข้างฉันเนี่ย ขึ้นรถ ไปครับไป
นี่
เฮ้ย
นี่ นายจะเอารถฉันไปไหนอะหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ถอยไป
ไม่ ฉันไม่ถอย
ได้ไม่ถอยใช่ไหม พ่อมาขวางทำไมเนี่ย
ขอเวลาสักครู่นะครับ
โอ้ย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 เนี่ยโอ้ยเบาๆเบาๆเจ็บ
นี่
โอ้ย โอ้ยพ่อพ่อพ่อ โอ้ย
ฉันสั่งให้แกเอารถไปคืน นี่แกจะขับรถออกไปไหน
ผมแค่ออกไปซื้อกาแฟแป๊บเดียวเองพ่อ เหลือเวลาเข้างานตั้ง30 นาที เดี๋ยวรถผมเอาไปคืนเองแหละ
โอ้ย ไอ้ลูกเวร แกกำลังจะทำให้ฉันเดือดร้อน
เดือดร้อน เดือดร้อนอะไร
ก็ต้องเดือดร้อนสิ เพราะว่ากำลังจะมีคนตกงาน1 คน 2 คน 3 คน 4 คนไง
นี่เธอพูดบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ๊ย นี่พ่อ ตบผมทำไมเนี่ย
ก้มลงกราบขอโทษคุณวิกกี้ลูกสาวประธานบริษัทเดี๋ยวนี้
ลูกสาวประธานบริษัท
ลูกสาวประธานบริษัท
ใช่ เนี่ย ลูกสาวเจ้านายฉันเอง เมื่อวานอ่ะ เขาให้ฉันเอารถมาซ่อมเพื่อที่วันเนี้ยคุณวิกกี้จะได้ใช้มาทำงาน ฉันให้แกเอาไปคืนแต่แกก็ดื้อด้านเอาออกมา แล้วก็เที่ยวออกไปอวดชาวบ้านชาวช่องเขาไปทั่วเนี่ย
เฮ้ยนี่มันหลอกกันนี่หว่าเสียเวลาทำงานชิบเป๋ง
ไปเถอะ สุดท้ายก็กระจอกจริงด้วย
เดี๋ยวจะไปไหนอยู่คุยกันก่อน คุณท็อปคะในฐานะที่คุณท็อปเนี่ยเป็นคนขับรถ และยังเป็นคนสนิทของพ่อฉันคุณท็อปจะให้ฉันจัดการเรื่องนี้ยังไงดีคะ
คนขับรถ
คนขับรถ
คุณวิกกี้ครับ ผมขอโทษนะครับที่พูดจาดูถูกคุณวิกกี้ไปอะ
ผมด้วยครับผมโดนหลอกครับผมโดนหลอกจนหน้ามืดตามัวจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนแบบนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะคุณวิกกี้ ฉันขอโทษด้วยนะคะ ให้อภัยฉันด้วยนะคะคุณวิกกี้
ผมขอโทษแทนลูกชายผมด้วยนะครับคุณวิกกี้
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะคุณท็อปฉันขอสั่งพักงานคุณเป็นเวลา1 เดือนเพื่อจะได้ใช้เวลาไปอบรมลูกของคุณ ส่วนพวกเธอทั้ง3 คนฉันคงให้เริ่มงานไม่ได้ถ้าพวกเธอมีพฤติกรรมแบบนี้ฉันจะบอกให้พ่อไล่พวกเธอออก ไว้ถ้าปรับปรุงตัวดีแล้วค่อยมาสมัครใหม่นะ
คุณวิกกี้ครับผมขอโอกาสได้ไหมครับ
ได้สิ ฉันไม่ได้ใจดำขนาดนั้นหรอกนะแต่ว่าพวกเธอทั้ง3 คนจะต้องไปนั่งหอนหน้าบริษัทเป็นเวลา2 ชั่วโมงเผื่อว่าฉันจะใจดีแล้วก็เปลี่ยนใจขึ้นมา
อะไรนะ
จะไม่ทำก็ได้นะตามใจ
เฮ้ย เอารถใหม่
โอ้โห
เร็วๆ
เอา พอแล้วนะพ่อ
เอาอีก
งงเลย